สบายดีพี่น้อง ไปละพี่น้องเอ้ย เส้นทางโตกัน จักสิไปไสดอก
หากินเลย
จังวะ อืมมาเบิ่งพ้นนั่น ท้องฟ้างามเลยพี่น้อง ไปตัวร้ายก่อนบ่ ไปตัวร้ายก่อนบ่
ไปตัวใต้ผู้แดก่อน
หูเปลี่ยนใหม่นะไปตัวเนื้อก่อน
ไปตัวนี้ก่อนกับไปไป
ถ้าไปตัวใต้ก่อนนะมัน
มันไปจะปื้มบ่
อืม
อืมอืมอืม
กันห้องทางใต้นะมันจะเอาโลด นี่นี่นี่งนพ้นตัวนี้สงสัยตกเลยนี่
ไอ้สิไปสงสัยมันเฮียงดิ มือแล้วมันก็สิมาอยู่แหละ
โอ้มันเข่าเลยได้เจ๊ดำเข่าเจ้านี่ มันขอบแล้ว
ขอบก็ว่าบ่เป็นแล้ว แต่งพ้นบ่เป็น
มึงดูข้างในนะ เห็นมา
ไปยาง
ให้ตะเกาะอย่างก่อนบัดนี้ เออบ่ได้ว่าแต่ข่าวคนอื่นเด้อข่าวฝรั่งนี่ก็เรื่องโหโพบลงล่ะ ขนาดว่า ฝนตกคู่มือเลยนะ
ก็มันแดดสิทำได้
ว้ายบ่ได้ว่าแต่ข่าวฝรั่งนี่ข่าวน้องสลาคือกัน
เออ อย่าไปว่าแต่เขาฝรั่งเรื่องเด้อ
จะให้อีชิ้นปล่อยอืมปล่อยพอ เต่งน้ำนั่นนี่ เครื่องหนึ่งพอแล้วนี่เนาะ นูนหัวมันก็เรื่องเลยเด้ เขตนี้ลงมา ไปย่างไปย่างอย่าเรียกมาเบิ่ง ถ่ายคลิปอยู่
มาเกี่ยวทอดมันหวยนี่
หึ
มาเกี่ยวทอด
นวลหัวละ เกี่ยวกับมันชุกไปแล้วเห็นมากเลย เข้าอย่างเนาะ
ผักอะไรได้
มันตีอ่ะนะ
เตี้ยอะไรอย่างนั้นแหละ
อะคุ
ก็บ่ถือว่าเตี้ยเลย
ห่วงมันบ่ได้ใหญ่เนาะแต่ว่าห่วงมันหลายเนาะ
ห่วงลาย
จนซ้อนกันอยู่ จักหน้าผู้ใด
ยัก
แต่ว่าเขาเจ้าน่ะก็เป็นเปียงอยู่ เอามาใส่ก็
เอามาตะเวนคืน
อืม
เนี่ยแต่มันขึ้นตัวมันสิบ่ซ้ำนี่เนาะ
เขาอีแม่นี่
บ่ห้องกูตัวแดน
นี่
อืม มันเลยพอมีแต่ห่วงอัน
มันแตกโกกแตกกอได้น่ะ
เอาไว้ในเด้อปีนี้
จักเขาอีหยังจักเอามาแต่ใส่ อันนี้นะบ่แตกกอเนาะหักห่วงยาวเนาะ มันเผือกอยากลงมานำเพิ่นยานมาเจดำมาจอบอยู่อื้อฮือกับมาฮือให้แหละเออกำลังพาเจดำไปหาปลาขอนี่
จะสิเห็นอยู่บ่ติ
ช่วงนี้หน้าฝนกินแต่ปลาพี่น้องเอ้ย
กินแตะปลาได้สลัดสลัด
กี่ขาวนำเลยอาจจะดำลงเล่นน้ำพอเดียวบ่เนาะ
เนี่ย บัดแขอ้าปากมาไปทางใด
อีจอยไปฆ่าลมบ่าว ฆ่าลมบ่าวลมกับแม่หญ้าเพาะ โอ้มันขาวถึงว่ะ
อืม ให้ทางแหงมายังบอกไปตากปลาเสือหญ้าหั่นนี่
อืม สิได้เกี่ยวอยู่ได้น่ะทรงหวยฮะนี่
อืม
สิบ่ได้บ่จักสองสอบ ห้าเก้าให้
บอกว่าหน้าฝากหวยนะเว้ยได้บ่ได้ไปเหินไปเหิน
เนาะ คาเมนแท้เขาเกี่ยวนะพ่อเกี่ยวนะฝรั่งเนาะ
อืม
ห้องใบบีมันขอบเลยเด้นี่นะนี่ เอาไว้เดินหนาก่อน ดูนะขาวเรืองเต็มธง
หัวหัวปลา
หัวกบ
หัวเข็ดนะ
หัวกบ มือหนึ่งผ่านไป ผู้ให้ใหม่ขึ้น
มันขึ้นมาเจ้าได้ลงมาเอาเข้า เอาแต่ที่ชอดถูก ไม่เข้านะก็ได้
เท่านั้นก็ได้ สองมือเรียนแหละแม่น้องเทนก็ไป พลัง
สองมือเลี้ยนแหละพี่น้องเอ้ยจะ
เอ้า เฮ้ย น้ำนี่
จะเอาเท่านะ คิดได้จะเห็นแต่หน้าเจ๊ดำเจ๊ดำก็จะก็สิเบื่อผู้ใดว่า
มักว่าซั่น มักเวลาน้องสลาไปถ่ายคลิปอยู่เสียงนาเจดำ
อืม
มักลูกไผ่กับลูกชาย เออจักอิหยังทางตีนผู้ขา
เออพี่ต้นก็จะป้าเลาะตลาดก็ที่เฮ้ย
มาเบิ่งหลุมบ่
อย่างไร
โอ้ มายังติว ฮอน นี่แหละพี่น้องเอ้ยน้องเท่าเลี้ยงจักแม่นจักหมู่บ้าน
ปลาหนันดำกูจุกกูจุกกูอยู่
อืมโอ้ปานนี้ยังเต็มเลยแต่ว่าแถวตื้นนะเขาจะเอาบ่กินได้ เขาเอาหมองมันเลิกๆเนาะมันจังสีงามเด้
อัน หมองตื่นนะเขา
น่ะปลาน่ะบ่อนอยู่เด้
มองตื่นนะเขามาขี้เหนียวลาย
นี่ลงมา อืมกินอะไร หน้าฉันทำไมดำจัง ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องจ้า เป็นกำลังใจให้กับเจ๊ดำ
มันแน่นอนพี่น้อง
มายัง
มันปลาคอ
อะก็
อุ้ยคนบ่มีผัวยามโต่งคือมันแต่ปลาคอบ่
อะเก้ยเจ้ามันอยู่ได้มันนี่เจ๊ดำเลย จับประคอบ่อยู่คือเมื่อวานก็ห่วย
คนบ่มีผัวยามโต่งนี่มันแต่ปลาคอเนาะ
จากตัวเออหลายตัวเติบได้เนาะ หาหกได้บ่ เงี่ยงบ่เอาลงมาหยิบพลัง บ่เอาเข็มลงมาหยิบ
ครับว่า
เอามา <laughs> ไม่อีหยังคัดเงี่ยงนะ
ไม่เกี่ยวบุกี้ บอลมาใกล้ๆหน่อยตี มาอีก
ตอกรถ เหี่ยดอก มันเหี่ยกับบ่ขาดสิเป็นของเฮา อะเก้ยขึ้นมาขึ้นมาอีหลา ได้หาข้อ มันบ่แม่น ข้อบริบ่
ห้าห่อ
อยู่สี่ข้อ เข่งหนึ่ง ก็ถือว่า มานอยู่ ยังอีกตัวหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวไปรอลุ้นตัวนั้นเนาะ โอ้มาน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 ี่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์จ้ารัวๆแต่ต้นนี้ฮ้อนขนาด อืมเจ๊ดำ มาลีได้นี่นะขึ้นไปนี่ก็จะได้ผูกคุ้ยแล้วนี่
เออ กุ้งแห้งปานนี่นะ โอ้
ป้ามันหัวพ้นสิตกพี่น้อง ลงมันก็มาลงบ่หลาย
ลงอยู่มันก็หลาย
ไป จื้อไว้บัดนี้เราต้องมายามตัวนี้ก่อน มันจึงสิได้มันหมานเนาะ สลามเพิ่นก็สิทิ่มไปทำไมก็บ่นี่
กินอีปลา
ในน้ำมีปลาในน้ำมีเขา ตอนนี้ฮ้อนอบอ้าว หน้าแลหน้ากำ อึบ พี่น้องเอ้ย เขาผู้ได้สุกส่วงก็ฮ้องโอ้ยโอ้ย
สาธุ คือนักหน่วงแค่มื้อนี้
ผู้ใดเจ้าสิบ่ว่าจังได๋ซะ แหละนี่รอ
ตกแล้วนะตก
เฮาสองคนจักสิย่างวิทย์ให้หน้าหรือบ่ <laughs> อยู่
เขาเจ้ายังว่าชอบแปดยังว่า
พี่น้อง เบิ่งแหน่เขานี่หลายคนดำเบิ่งแหน่ ตัวนี้น่ะสุกแหละ ตัวนี้มันยังบ่ทันออก ฮักกะมาน
น่าจะสวย
เบิ่งเอา นั่นนี่แหละเหตุผลคนดำหน้าลาย
ดำนาหลายคน
ดำหน้า <laughs> อิ๊วยังก่อยพลัง
เดี๋ยวคนคนดำนาหลาย
<laughs> เหตุผลคนดำหน้าลาย น่ะเขาจับแสกกระจอกกระแจกกระแจกนี่
อันนี้ก็คือจะเป็นหนาหนึ่งนะ
อืม น่ะอันนึงนี่กะ ห้อย มันยังเป็นกีบก้าอยู่ตัวนี้เบิ้งว่ะ คือไปทางนั้น
โอ้ยจะตั้งสั้นอยู่เลย
ไปนำเดียวกลัดสี่ไปด้วยกัน ปล่อยงัวกินสาลงมามื้อน่ะ อืมมือไปแห้งเลยดอ อีพ่ออีแม่ผ้า บัดตอนดำหน้าหนะดูดำจนแล้ว บัดพ่อสิเกี่ยโลตกน้ำตกนี่ ให้นี่อีกเจด้ามึงดูดิ เป็นหลอมอยู่ <laughs> ก็ดำนะ มันหลายคนเนาะจากผู้ใดผู้ใหญ่ หมุดงามใหญ่ห้างพ้นสิตกแห้งบ่
อืม
อึบ โอ้โกย
ผ้าห่อคือเดือนนั้นหกเนาะ นี่คือผ้าใหม่พ้นใหม่นะ
เผายามเผาแล่นเด้
นี่คือผ้าใหม่พ้นใหม่สิมานี่
มาอันอยู่บ่ห้องพญาพรนี่
จังวะ
ห่วยไปตั้งใกล้น้ำไร้กระตา <laughs> ปลาตัวใดมาสิโดดออก
บ่ได้เขาแยงเด้อติ
อืม นี่คือยาวแท้ตัวนี้
พี่ปลาเค็งน้อยนะออกแยงพี่
จูเนียร์
ผู้ค่ายก่อนพี่น้อง
มันขวดขึ้นมาดิเนาะ จังได แล่นออกมานำกันพัดจะเจาะกัน อืมกระปูคงใหญ่
นี่แต่กระปู
พญานาคเมื่อละ ปลาซิวกับปลาซิวนิดหน่อยเนาะ
อืม
พอดีขี้คร้านเลือก
พอดีละเปิดลงน้องเหมือนกัน
ปูพี่น้อง พุดน้ำมาอีกแล้ว มันบ่ได้เบิดเท่านี้ได้เด้อ
มันบ่เบิดเท่านี้มันฮ้อนปานนี่
เสียใจนำพูน
เขาสู้บ่
ข้าวสุก แล้วก็สู้ๆเด้อพี่น้องเด้อทางอันน้ำท่วมว่าซั่นกำลังน้ำท่วมจัก เห็นเพิ่นคอมเมนต์มาเนาะ
น้ำบ่ท่วมเป็นกำลังใจให้อยู่เด้อ
เป็นกำลังใจให้เจดำว่ะ สู้ๆเนาะเจดำเนาะ
อืม
มันถ่วมมาโควิดไปพี่น้องเอ้ยมันถ่วมโลด <laughs>
สู้พี่น้องจะน้ำมันก็วิต
อืม
แต่โควิดมันก็ยังวิต มันบ่มีหยังสิว่าบ่วิตดอกในโลกนี่
วิดเนาะ
วิตเบิดทุกอย่าง
โควิดนั่นดิ สงสัยมันมาอยู่ในน้องนี่แหละปลานี่
อืม
ปะปะปะพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิได้ล่าแหละผ้าก็ห้องเข้ามาเข้ามาเลย
อืม
เจ้าหน่อยเจ๊ดำสิแล่นป่าเด้
โย่
ไปไปไปมันหน่อยได้ภาษีว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ ไปแล้วสบายดีผักกดไลค์กดแชร์
ไปขี่ยนต์นะไปได้เด้อ
ขี่ยนต์ก็บ่มั่นใจปานใดได้ขี่ยนต์ก็ได้ เครื่องปิดอย่างเดียวโลด ปะพอแล้วแรงเฮาก็ได้
นี่ได้บ่อนตุก
นี่บ่ ผู้บ่มีก็บ่ทนดอกแหละกำมา
ตุกตุก